สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้สั่งของเอ่อ มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ
เดี๋ยว
ส
จะ
สเปรย์นะครับ อุดรอยรั่วครับเดี๋ยวเราจะดูข้างในว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ วันนี้มาร้านตัดผมด้วยครับมา ใช้พื้นที่เขารีวิวครับ รีวิวรีวิวอ่าเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูครับ ใช้วิธีพิเศษโอ้ ปึ๊บ นะครับเดี๋ยว ต้องใช้ความสามารถนิดหนึ่งครับ
โอนแกะให้ครูดิ โอน
ได้อยู่ ได้
ได้อยู่
โอ้ความสามารถพิเศษ
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
นี่ครับข้างใน
ได้แล้วเดี๋ยวตัว
อืม ก็จะมีการกระแทกมาด้วยนะครับเนี่ย
เอาไว้เล่นปอแป๊ะปอแป๊ะอะ
นี่ครับมีการกระแทก คนดึงออกสิ
เดี๋ยว
เออนี่ ครับก็มีการกระแทกให้นะครับ มันถือกล้องให้หน่อย มาทางนี้ดิ ทางนี้เออ นี่ เดี๋ยวแกะดูด้านในครับ อัน นี่
คุณสอง
นี่นี่มาดูตรงนี้ โอ้หลายชั้นครับหลายชั้นไกลกันไปอ้น อ๋อนี่ครับมีแถม ตัวฉีดด้วยครับเนี่ย มีแถมนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับตัวสเปรย์ครับ
นี่นี่นี่แล้ว
เนี่ย นี่ นะครับตัวนี้เจ็ดเจ็ดร้อยห้าสิบออนนะครับเนี่ย นี่ครับก็ไม่มี
ซื้อมากี่บาทครับ
ไม่มีรอยบุบอะไรครับแล้วก็มีแถม ตัวฉีดให้ด้วยนะครับเนี่ย
อืม
ไหนมาดูทางนี้ โอเคนะครับเรียบร้อยดีเดี๋ยวเอาไปใช้งานพรุ่งนี้ครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ โอนกดวางหน่อย
เจอ
นี่ชีวิต